สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่องเลยเนี่ย ปีนขึ้นไปตัดกล้วย หอบ อืม นี่พอดี ไปส่องกล้วยมา อ๋อ กล้วยเหลืองแล้ว ใช่ไหม แล้วนี่ มีคนกินไปแล้ว กล้วยน้ำว้าหน้าบ้าน แต่มันยังเหลี่ยมๆอยู่นะ แต่มันก็สุกคาต้นอยู่ เดี๋ยวเราก็จัดการ ตัดกล้วยทำปุ๋ยหมัก เปลือก ต้นกล้วยใบกล้วยเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาใบกล้วย ไป วางวาง เอ่อคลุมหญ้า เวลาถอนถอนหญ้าตามกระถางเนี่ย เอาใบกล้วยเนี่ยแหละไปหมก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 เอาไว้ ป้องกันหญ้ามันงอก ต้นไม้ที่ไม่โดนแสงหญ้าไม่โดนแสงมันก็ตายหมดเนี่ย เหนื่อยดีอ้วนมาช่วยแม่หน่อยแล้วโอ้โหเหนื่อยมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> อ้วนเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย ให้ไอเฮียรับเข้ามา คือเราเป็นคนตัด สิ่งที่ เออคือตอนนี้เราทำอะไรได้เราก็ทำ เรามีความสามารถ คือตามกำลังเรานะแต่เราก็ได้แผลเหมือนกันเนี่ย พอดี เดี๋ยว เห็นไหม คือ เราปีนนู่นน่ะ ปีนขอบ รั้วแล้วก็ ขึ้นไปบนหลังคา แล้วตอนลงมาพอดีพี่หนุ่ยเรียกให้ไป เอาขนมนี่ เดี๋ยวดู พี่หนุ่ยเรียกให้ไปเอาขนม เราก็ ลื่นเลย พอลื่นล้ม ได้แผล ไม่เป็นไรเราเป็นคนที่เป็นแผลอะไรก็แล้วแต่เราจะหายไวมาก คือไม่ว่าจะเป็นแผลข่วนแผลยุงกัด แผลอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นตามตัวเนี่ยของเรานี่จะหายเร็วมากโอ้โหมอมแมมแต่เช้า รอยชงรอยช้ำ รอยเกี่ยวน้ำน้ำเกี่ยวน้ำทิ่มน้ำ เอ่อ มะนงมะนาวน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหอะไรที่เป็นน้ำหนามอ่ะถ้าเกี่ยวเราเราจะเป็นคนที่ผิวหายเร็วมาก ตอนนี้เราก็พยายามออกกำลังกายแล้ว คือ พยายามทำให้ร่างกายแข็งแรง ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าอย่างที่บอกที่ทุกคนรู้อยู่เราต้องดูแลแม่ไง ดูแลแม่ ถ้าเราป่วยคนเดียว พี่น้องนี่เดือดร้อนกันหมดอ่ะ อาเฮียนี่เดือดร้อนอันดับแรกเลย สมมุติเราเจ็บป่วยขึ้นมา แค่ปวดเอวปวดหลังขยับตัวไม่ได้เงี้ย อาเฮียเรานี่ ต้องมานวดตัวมัน คือ คือบางครั้งมัน ลุกไม่ได้ใช่ไหม เออทำอะไรก็ลำบาก แล้วเราต้องดูแลแม่ทำกับข้าวให้แม่กิน เปลี่ยนแพมเพิร์สแม่ แล้ว มีบางครั้งหลายรอบมากที่ไปช่วงตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนตีหนึ่ง ประมาณนี้เราจะเปลี่ยนแพมเพิร์สแม่ทุกห้าชั่วโมงใช่ป่ะ พอเปลี่ยนเสร็จ บางที เรานอนไม่หลับเลย สมมุติเราเปลี่ยนแพมเพิร์สให้แม่ตอนเที่ยงคืน เรานอนไม่หลับเลยนะ ยันเช้า แล้วก็ทำนู่นทำนี่เราจะไปหลับอีกทีตอนบ่าย ทีนี้ ในช่วงระหว่าง ที่ การนอนหลับของเรามัน มันมีการ เปลี่ยนแปลง มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ ร่างกายมันจะต้องปรับตัว พอดีช่วงนี้ก็สั่งของออนไลน์ สั่งนู่นสั่งนี่ป้าป้าเราก็จะสั่งของจากโลตัสใช่ไหม เออบางทีนอนๆอยู่เงี้ย ติ้งต่องมาโหกำลังหลับสบายสบาย <laughs> โอ้ย ของมาส่งแล้วอะไรเงี้ย ชีวิตมันต้องปรับตัวอย่างนี้แหละ กินกล้วยดีนะจ๊ะกล้วย เอาดิบๆไปแกงก็ได้ อร่อย ไนโตรเจนสูงเนี่ยพวกเนี้ยปุ๋ยชั้นดีเลย เดี๋ยวเราก็มานั่งตัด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 เสร็จเดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อ นั่งอัดคลิปไปลงอีกช่อง <laughs> อัดอัดคลิปทีลงหลายช่องเลย ไหนดูซิ แตกกอดีดีอันนี้อันนี้แตกกอดี จิงจูฉ่ายเนี่ยแตกกอดี พวกน้ำหมักต่างๆสารพัดน้ำหมักเนี่ยแตกกอแล้วไปขยับขยายถอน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 แล้วไปขยายไปมองนู่นไปมองนี่เอาไปทิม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 ไว้ อันนี้เป็นฟูหมัก เราก็จะเริ่มตัด ฟูหมักที่โรยๆไว้เนี่ย เราก็จะเริ่มตัดนู่น ตัดนี่หมกตามกระถางจะทำ เอ่อจะหมักเริ่มหมักดินแล้ว เดี๋ยวจะปลูกนู่นปลูกนี่แล้ว อันนี้ของน้องหนวดตัดแต่งแล้ว มาบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบรีเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคนติดต่อหาซื้อต้นไม้พืชผักต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยตามไปที่ช่องเดโชสุอินแล้วก็บ้านไร่ของพยอม น้องเอกช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์สาวน้อยทำสวนเนี่ยช่องพวกเราเนี่ยสามารถติดต่อซื้อขายได้มีตัวตนไม่โกง มีตัวตนแจกเบอร์โทรศัพท์ด้วย ไม่โกงนะจ๊ะ เพราะมีตัวตน มีช่องของตัวเอง มีหน้าร้าน ของนู้นยังไม่ได้เก็บกวาดเลยนะ <laughs> เหนื่อยชิบเป่ง <laughs> เออพวกเรานี่มีงานเยอะแยะแต่แป๊บเลยเดี๋ยวพาพาพาดูเดี๋ยวสิ อันนี้เป็นมันปูที่ตัดกิ่งปักชำนะ ไปตัดมาแล้วทิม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 ได้ตั้งหลายกิ่ง พวกเนี้ยได้หมด อันนี้เริ่มแตกใบแล้ว เป็นมะนาว เออเขาเรียกว่าอะไร มะนาวทูนเกล้า อันนี้ต้นมะมะเขืออะไรไม่รู้ รอก่อน อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ที่คุณ ณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มา โมโรหยะ น่าจะใช่นะ คิดว่านะ เหลือเหลืออยู่ต้นหนึ่ง โมโรหยะ น่าจะใช่ คิดว่า ถ้าเดาไม่ผิด ต้องใช่แน่ๆ ต้องร้อยเขาไอ้นั่น มีฟงมีฝักออกมาก่อน อันนี้เราทำไปลงอีกช่องหนึ่ง จะกินใบ ปลูกกระเทียมไว้กินใบ แต่ดินไม่รู้เป็นกรด เป็นด่างเกินไปหรือเปล่า รอก่อน อันนี้ ตัดแล้วก็ปักปักปักทิ่มทิ่มเดี๋ยวก็ติด ผักแพรวผักแพรว แพรวสะกดสระเอ เออสระแอพอพานวอแหวนนะจ๊ะ ไม่ใช่แพรว สระแอ พวกเราเวลาทำช่องเนี่ย เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาไทย ด้วย ออกรอเรือควบกล้ำไม่ชัดเจนไม่เป็นไร แต่สะกดคำให้มันถูกๆ คือการออกเสียงรอเรือควบกล้ำเนี่ย มันก็อยู่แต่อยู่ที่ บุคคล เฉพาะบุคคล แล้วก็จริงๆอยู่ที่อาจารย์ผู้สอน อาจารย์ทุกอาจารย์จำเป็นต้องออกเสียงรอเรือควบกล้ำให้ชัดเจน ทุกวิชาด้วยยิ่งดี ปลูกฝังเด็กๆเนี่ย พวกเราเนี่ย ฮะ เด็กๆ พวกอาจารย์เนี่ย ต้อง ออกเสียงอักขระรอเรือควบกล้ำให้ชัดเจน ทุกวิชาทุกสาขาวิชานั่นแหละ เด็กๆเพาะบ่มเด็กๆตั้งแต่อนุบาลเลยเล็กๆเลยอ่ะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่ สระสลวย สวยงาม เอาเดี๋ยว เตรียม นี่ เดี๋ยวเตรียมขยายพันธุ์ต่อ อยู่ได้นานมากเลยนะมะเขือยาวมันน้องหนวดนะโอ้ยเพาะพันธุ์ขยายไปเยอะแยะแต่แป๊บลมเลยตอนนี้ อันเนี้ย ยี่หร่าเอามาจิ้มเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะเอามาจิ้มแล้วก็ติด เอายอดเขามาจิ้มนี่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 ยอดนี้ยอด ขยายพันธุ์ด้วยยอดน่ะติดง่ายๆเนี่ย เนี่ยเด็ดมาแล้วก็จิ้มลงดิน เขาก็จะติดง่าย จิ้มไม่ได้ใส่ โอ้โหดินร่วนซุย เขาติดง่ายดีด้วย ริดใบออกหน่อยกันคายน้ำ นะจ๊ะ นี่เด็ดใบไปกินแล้วเดี๋ยวต้องบำรุงหน่อยละ นี่งอกมางอกมางอกมาอันนี้ อันนี้ เอาใบมะรุมไปเก็บเม็ดมาแล้วก็ปลูกไว้กินยอดนะจ๊ะทุกคน ฟูหมักฟูหมัก นี่เดี๋ยวเราจะ หมักดิน หมัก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 เอาไว้ ก็เหมือนเดิมเอา เอ่อพวกน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมัก เอ่อผลไม้เอามาเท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 ใส่ อยากปลูกอะไรก็ปลูก แล้วแต่ นี่เริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์ต้นนี้ เนี่ยคือเมล็ดพันธุ์ฟูหมัก เด็ดเอาไปโรยๆได้ โรยตรงไหนก็ได้เดี๋ยวมันงอกมาเอง เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเองอ่ะ เนี่ยเมล็ดพันธุ์เขา เช้าๆมานี่มือเลอะเทอะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโรยๆหวานเห็นป่ะเนี่ย งอกมาแล้ว อันไหนไม่ใช่ก็เอาออกไปเนี่ยโรยๆหวานๆไว้เดี๋ยวเขาก็งอกมาเองอ่ะ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเขาจะงอกมา เนี่ยอย่างเงี้ยโรยไว้ อันนี้อะไร ไม่ใช่ใช่ไหม อะไรไม่ใช่ นะ ไม่ใช่ เอาออกไป เนี่ยโรยอันนี้เขาปักปักกิ่งอย่างเงี้ยก็ปักได้นะปักกิ่งตัดกิ่งมาปักได้เลย อืมกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่ใส่ เอ่อ ไอ้นั่นไป ลงอีกช่องหนึ่งใส่เปลือกกล้วยต้นกล้วย นี่นะกระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยทำสวน เดี๋ยวก็จะเริ่มติดดอกแล้ว จริงๆอะถ้าไม่เสียดายก็ตัดตัดตรงนี้ออกเขาจะได้แตกหลายๆกิ่งนะ ตัดแค่ตรงนี้ให้ให้เหลือข้อนี้มานะ เขาก็จะ แตกหลายกิ่งเนี่ย นี่มะเขือที่โรยไว้ นะ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงอันนี้ดินตรงนี้อาจจะเป็นกรดเกินไป ใบเหลือง ไหนดูซิ นี่ก็เหมือนกันเอาเม็ดมะเขือมาโรยๆหวานๆไว้ ซื้อมาจากตลาดอ่ะใครอยากกินมะเขือ พันธุ์อะไรก็เอามาโรยๆหวานๆไว้ เห็นไหมโรยไปทั่วบ้านนะรอบบ้านเลย เผื่ออะไรเปล่าเผื่อพี่หอยทากเขาด้วย <laughs> อันนี้เริ่มงอกแล้วเอามาโรยไว้ ฟูหมักฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ โอ้ยเหนื่อย ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ชีวิตพวกเราอะ มันมีแต่เดินหน้า เดินหน้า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 ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยหลายคนอาจจะตาพร่าตามัวนะ จริงๆหลายคนอาจจะตาพร่าตามัว แต่ทีนี้ว่า มัน อาจจะไป ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นต้อลมต้อเนื้อต้อกระจก ต้อหินในวัยพวกเราเนี่ยแหละมันก็เป็นไปตามวัยจริงๆนะ พวก ต้อแต่ละชนิดของเราเป็นต้อหินนะ กะว่าถูกหวยแล้วเราจะเนี่ย เราจะผ่าตัด ค่าผ่าตัดต้อหินนี่แพงนะเนี่ย ข้างละนะ ห้าหมื่นอัพอะไรเงี้ย เจาะรู คือเจาะรูระบาย คือความดันลูกตา ด้วยความที่ มันจะมีน้ำหล่อเลี้ยง แล้วมันระบายออกไม่ ไม่เต็มที่ เมื่อจะเกิดความดันลูกตา ไปกดทับเส้นประสาทตา ทำให้ เส้นประสาทตาเสียแล้วก็ตาย คือมันก็ ตาย เซลล์ตาย เซลล์ประสาทตาตาย ถาวร มันจะทำให้ตาบอด เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพดวงตาให้ดี เราก็นอนหยอดทุกคืนทุกคืน เรามีเงินเราก็จะผ่าตัด นะจ๊ะ ไปละ อย่าลืมดูแลสุขภาพดีๆเด้อ แค่นี้นะ